เขารีดอยู่กี่ครั้งเนี่ย เราออเดอร์ไปหนึ่งแก้ว
สี่รอบอ๋อพูดสอง แรก
นี่นะคะ เราจะแบบว่า ชิม น้ำอ้อยคั้นสดเลยนะคะ
ห้ารอบ
กี่รอบคะ
ห้ารอบแล้วหกรอบแล้ว
กี่รอบ
หกรอบแล้ว
<laughs>
รอบแล้ว เจ็ดรอบ เยอะ
นี่นะคะ
ให้หมด
ติดใจน้ำอ้อยที่นี่นะคะ น่าจะประมาณ10กว่ารอบนะคะ
ปุ๊บมะนาวใส่
เดี๋ยวมาชิมกัน ได้แล้วนะคะ
นี่น้ำอ้อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ ลูกพี่รีวิวนะคะ <laughs> น้ำอ้อยเย็น
น้ำอ้อยครับแล้วก็มีหลอดเหน็บเอวครับนี่น้ำอ้อยที่นี่เขาจะต้องแบบต้องเหน็บเอวนะฮะ
ต้องเหน็บเอวนะ
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูน้ำอ้อยแล้วก็ คั้นสด แล้วก็
สด
บวกมะนาวด้วยนะครับ
สดไม่สดเราจะชิมกันหน้าร้านเขาเลยนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวลองชิมดูครับ
เราลุ้นนะคะ ว่าเขารีดนานมาก
อุ้ยแทงไม่เข้าครับแทงยาก
โอ้ยมือไม้สั่น มือไม้สั่น
ใส่ สักยันต์มาหนังเหนียว
<laughs>
อืม
ยังไงคะ
โอเคดีเลย
ดีเลย
เออ
แอบเห็นเขาใส่มะนาวเลมอนเข้าไปด้วยนะ
อร่อย
เพื่ออะไรเนี่ยจะกินน้ำอ้อย ได้น้ำมะนาวด้วย
อ้อยมะนาวเฮ้ยมันเหมือน
<laughs> ยังไงคะรสชาติ
น้ำอ้อยกลิ่นมะนาวเหมือนน้ำมะนาวอ่ะลองดู
ก็เหมือนแบบ มีความเปรี้ยวมีความหวาน
หอมมะนาว ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวมากแต่มีกลิ่นหอม
ไม่เปรี้ยวหวานหอมมะนาวเลย
โอเค เดี๋ยวลองค่ะ
ลองดู